มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อสวัสดีพี่น้อง สุขุสุคน มาครับ กินตำหุ่นนำกันพี่น้อง
ต้อง
ปลาดุกย่าง
ยอดซอสกัน
อ๋อหยอดแล้ว
ไข่ต้มไหมครับ
ยอด
ใส่ซอส
กำลังบอกมึงเอาใส่นะ
นะ
ยอดซอสก่อน
อร่อยแซ่บ
ขนาดหยอดซอสไปแล้วยังไม่อร่อยเลย มันต้องหยอดอีกนี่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  กรอบจนปากโชว์ คุณเฟี้ยวต้อง
โอ้ไม่
เดี๋ยวเราพี่เดียว
ไม่แบบ บ้านเฮาพี่น้อง แซ่บ
คนเฟี้ยวต้องหยอดซุปเปอร์
มันยังไม่อิ่มเลย
หอม
ต้องเข้าไปแฮกแล้วก็พูดคำว่าแฮกเกอร์
ไม่ได้มี
เดี๋ยวแฮกเกอร์เยียบเลย
เดี๋ยว
คนเฟี้ยวต้องอันนี้ม่วงน้ำไม้ไผ่
ไม่ยายจะนะ
ว่าคุณ
ไข่ต้มพี่น้องไข่ต้ม
ใส่ผักขะแยงตัวเทียบเลย
แดงใจว่ายอยู่
ใช่ฉันของบ่มักปลากระแยงอ่ะ
แดงงามขนาดนี้ ครับครับครับพี่น้อง
นี่หักพี่เนี่ยคอขาด
ของพี่ชอบไม่ใช่เหรอนะ
อร่อย
วางล่าง คนเฟี้ยวต้องกินเยอะๆคนเฟี้ยวต้องเดือดเปอร์ คนเฟี้ยวต้องแคนดี้ ไม่ฉันไม่เห็นเฟี้ยวเลย เฟี้ยวมากมาก
มาหัวแล้วสาวจ้อยมาหัว
กินลูกมันมากเลย
ตำหุ่งแซ่บ แซ่บเลยพี่น้องนี่ใส่ปู ดองบ้านเฮา ใส่น้ำกาเปียก
ดองอีสาน
ฟังไหมเวลาพูด
ว่า
แซ่บโพแซ่บโพว่าไปเลย
อันนี้เขาเหนียงไข่ อ่ะ
แล้วก็จิ้ม
แกะเอาแกะไปเลย
ต้องให้เอาอย่างเป๊กเป๊กปุ๊บ
มันดมดับได้
มันสาดเนาะ
โอ้
แมวกับหุ่น
แซ่บๆพี่น้องมึงนี่ ข้าวเขียว ลูกย่าง
เอาได้กินก้อนขวด แต่ไม่ตีนผม หนังไม่ลุกเลย
บอกให้มันกัด ฉันก็บอกมันเอาแค่วกัด
มาพี่น้องมา
เอาแถวกันเลยกัน ก็กัดมือ
อืม
อืมอืม
กันเล็บตีน
เฮ้ย สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ฝนตก ไข่จระเข้ ไข่จระเข้อยู่ซะ
นี่เอามาใส่ขา
อืม
แก้โทรถ้ากิน
เอาไข่จระเข้ไป นั้นแมงมุม
ไม่สามารถทำให้ไข่แตกได้นะ
แตกแล้ว
นะ
ก็มันแตกอยู่แล้วอ่ะ ไม่มีใครแกะ เครื่องก็จะแกะไข่เป็ดแกะโคตรง่ายเลย
จะทุบสิทุบอ่ะ
มาพี่น้อง
คนเฟี้ยวต้อง เดี๋ยวซุปเปอร์
เกี่ยวอะไรด้วย
ปลาดุกย่าง
เขาเกี่ยวทุกคลิปอะเพราะเราได้กินทุกคลิปแล้วแล้วพอลง
ส้มตำ
คนเฟี้ยวต้อง
เดี๋ยวซุปเปอร์
ถ้าไม่ได้ยินในเดียวซุปเปอร์ก็คือตอนนั้นยังไม่ฮิตแค่นั้นอะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจ
แมงมุมไปไหนแล้วอ่ะ
พี่น้องที่เข้ามารับชม